บัดนี้ วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสี่ ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กาสินพิลาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทสวดที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุทโธคุณีหิธารมาโนทานิปรมีหิจทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสาร สารนังคโตปุเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาบทสวดที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอาสาคชันตุเทวตา ตัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมวทังสักเคไกเมจรูเปคิริสิขารจเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคไหเนเคหามถุหิเคเตภุมมาเจนตุเทวาชลถาลวิสเมยักขคันธปนาธาติตันตาสันติเกยามุนิวรวัจนังสทาวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตา บทสวดที่สี่บทสวดบุพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ดบทสวดติรัตนะ ปานามะคาถาพุทธังนะเมรัตนภูสสีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูต ตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูต สุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะติยวหังสัมมาสมโมสริตวัตถุทิวิเศษภูตังอายุยันยุตตคุณโยภวสัพพวัตตังอสุมิอายัมหิปิตเทวยถาหิหันเทเอกังวินาตทิจาเรสมสัมภเวนะโลเกกถาติจจิเลนจปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุสสัทถังวินยูหิปันทิจชเนหิวชัญญรูปังโลกัมหิเกหิ ติกถังจุปรัปพนียังเกสันติสุทุวิธิตังคุณกาตยายะนาเมหิเยวชนะตา ยสุวิสุตัมปิสัพพสัตตมานะสิสุทธปสาทธานังบุญญติกานามสมุตตมปุณณภูมังทุกขาปมุต จานุจานามุขสรนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลส สัมมาลโสธนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสนนิยังปาเนหิจาปิสรนังคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตามหะรตินเทวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมจาปิสัสตังสุปสานจิตตาปัฏฐานุปาลจริยาสัทธารตาจะบุญเยนะทัตถสุกเตนะสุขีพเมมุเตเชนะตัสสะจะสัทธา ปิสุวัติโหนตุโยเจทธรรมวินยัมหิปมาณภูตัวโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยะตยายะอายัมอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล บทที่แปดบุญนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมาลาปกัตโทสามังพุทโธสุกโตวิมุตโตมรสัพพสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังธนตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนะ นาทันจวินายะกันจะตันเจชะสาเจสยสิทธิหันตุสัมพันตรายาเจวินาเสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะคังวิญญาณิโกธรรมสารสะสาเทรีทัตตามโหสันติกโลสุกินโนธัมมังวันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตันทาหังตันเจชะสาเจสยสิทธิหุนตุสัมพันตรายาเจวินาเสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโล กัสสะสุสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสตินิโยชโยจะ สวากขตธรรมังเทตังกโรติสังฆังวันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเจชะสาเตสยสิทธิหุนตุสัมพันตรายาเจวินาเสเมนตุปุถุติกาบุสุนามการอัตถกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะ อุตตมะธัมมัสสะสวากขตเสวะเตเนทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธิสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยตยรัสสะรัตนัตยสสาธุกังนะโมโอมาคีตสะตัสสะวัตถุตยสัพพินะโมกาล ปะภาเวนะวิคจันตุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหุนตุสัมปทานะโมกาล กาลสะเตเชนะวิถิมหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สกเกสุวิหารติ ติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมันเตหิ ภิกขุสัจเจหิสัพเพเหวะอรันติหิทัสหิตโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปตังโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อาคาอาสาโคจตุนังสุทาวาสากายิการังเทวนังเอตทโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมันเตหิภิกขุสัจเจหิสัพเพเหวะอรันติหิทัสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตังโหติภควันตังทัสนายทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยันปิเยนะภควาเตนุปสังขมยามะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาหาภาเสยมติอาทโขตาเทวตาเสยทัปินามะภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาปาหังปสาเลยะปสาลิตังวาปาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตตนิหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวารสมิงเทวกายาสมคตาอคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปรสิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะภิกขโวสมตหังสุจิตังอัตโน อุชุกมกังสุสารทิวาเนตานิคะเหตวาอินทิยาอินทิยานิรคันติปณิตาติอัตโขตา อัตอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวา ขีรังเจตวาปริคังอินทขีรังโอหจมมะเชเตจรันตสุทาวิมาลาตกุมันตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคัตเสนาเตคมิสันติปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตาโหนติตถาคตังทัศนยภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตวัฒนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปตังอเหสุเสยตาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนัคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปตาภวิสันติเสยตาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเว ภิกขเวเทวกายนังนามานิกิเตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเตสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภควาปัจจสุสุภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะภูมาตทัสสิตาเยสิตาคินิขพลังเหตาสมเหตาอุทุสิหาวสันลีนาโลมหัง หังสาภิสัมพุโนโอทาตมสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยมันจสเตยตวามเนกปิรัตเวตโตอมตยิสถาสวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิญญาณถาภิกขุเตจะตปะมะกรุณสุตมะพุทธศาสนังเตสัมปตุโลหยานังอมนุสานะทัสนังอปเกสตตมัตถุงสหัสังอัตสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัตถุงอปเกนันตมัตถุงทิสาสปาพุทธาอาหุมตัญจสัพพังอภิญญายาววัจนะจักขุมาตโตอมตยิสถาสวเกสัสเนรเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเยวหังกิตยิสมิคินหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยกากุมมากัปปิรัตวาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังสัสสหสาเหมาวตายะขานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังสตาคีราติสสหสายะขานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสระสัสหสายะขานา ยะขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามินตาปัญจสตายะขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังกุมปิโลราชคหิโกวิวิปุรสานิเวสนังปิโยนังสัทธสหสังยะขานังปิรปัสสติกุมปิโลราชคหิโกสุปะคะสมิติงวานังปุริมันจทิสังราชากับทัตตระโทปัสสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหพระหาโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจทิสังราชากุณวิรุโหตปัสสสติกุมกันทนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหพระหาโวอินทนามอินทนามามหาปรา อิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรุโขวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหพระหาโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตรัญจทิสังราชากุโรตปัสสสติยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหพระหาโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริมันปุริมัทิสังทัตตาระโททักขินะทักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัฏฐสูงมเนกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอันคูบัญจนิกาสทามายากุเกนตุวิกุนตุวิภโตวิภูจวิโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกินโนมันทุนิมันทุจะปนโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทปูนโรราชาสโนสโค อาคูปัญจสิโกเจวะกิมปลูสุยาสชาเยเตจันเยจราชโนคันธภาสหรชุพิมุทานามาอภิกมงภิกขุนังสมิจิงวานังอาตคูนภาษานาคาเวรสราตหตจกากัมพลสระตาลาอาคูปยาสหายพิยมุนาทัตตารธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโกเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสมิจิงวานังเยนาคะราชา ราเชสหสหารันติที่พาทิชาปกิวิสุทธิจักขัวเวหายสาเตมานาชปตาปิตาสุปนังอิติเตสนามังอเพนตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกาสีพุทโธสนหิวจหิอุปยันตานาคาสุปนาสนมกังสุพุทธังชิตาวัชหะเทนะสมุทังอสุรติตาภาตโลวัสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานัมเบคสาเวปจิติสุปิติจะปหารโทนมจิสหสตัญจะพริปุตนังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังและหุ ลาหุพัทธมุปากมุงสมโยธานิปันนันเตภิกขุนังเสมติงวานัง อาภูจะเทวาปฏิวิจเทโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทมาโสเมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายิสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนะนัตตมณิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวานังเวนตุเจเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทโมกาปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตาวาอาคูมัทวลาหกาวสุนังวสโวเสตุสกุปะคาปุรินทัวทัสเสเตทัสสะทากา ทัถาสะทัสาทากายาสพเพนะนัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเสเตทัสาทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคีตาปทุสิกาอาอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวายโยเจโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนะนาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมุทนามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทววิจักขณาสทามัตตาหรคชามิสกายยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวิสติทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนะนาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมุทนามาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวานังเขมยายุสิตายามาตตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมมานะรติโน อาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนมุทนามาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวานัง สัพเพเตเทวานิกายาสพเพนะนาตวานิโนนามันวายนะอาคันจุงเยจินเยโยทิสาสหะปวุตชาติมะกิรังโวคะติม มนาสวังทะเขโมคะตะลังนาคันจันทวะสิตาติจังสุภามาปรมัตโตจัปุตินิมโตสหะสนังกุมโรติโสจัสุปะคะสมิติงวานังสหสพามโลกานังมหาพามาพิติจติอุปปันโนชุติมันโตพิมากโยยสัสสิโสทัสเสสะอิราอาคูปัญเจตวะ สวัตติโนเตสัญจมัสโตอาคาหาริโตปริวัติโตเตจะสัพพะเออภิกันเตสินเทเทวาสภามะเกมรเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามัติยังเอถาคันหถาพันธถาลาเคนทปันธมัตุวสมันตาปริวาริถะมาโมบุญยถาโกกินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอภิสเยปรินาตละมหัจจสารังกตวะนะเพระวังยถาปวุสโกเมโกชนะยันตุชีวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสปัญจสพังอภิญญายาบวะกะ ภาวะกิตวานาจักขุมาตตุอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจะตปะมะรุลุงสุตวะพุทธศาสนานังมิตาละกหิปะกมงเนสันโลมปินชยุงสเปวิสสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสหภูเทหิสวกาเตสเนสุตาติ บทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังมานิตานันจะเสวนาปูชาจะชปุริยานังเอตมังคณมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจะปุเพจกตัญญุตาอัตตสัมมาปณิทีจะเอตมังคณมุตตมังพหุสัจจันสสิปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอต เอตมังคณมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุตตะ ทารสะสังฆโหอนาคุลาจากามันตาเอต เอตมังคณมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะยาตาการนันจะสังฆโหอนาวชานิกามานิอินตมังคณมุตตมังอารติวิรติปปาปัจจมนาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคณมุตตมังคารโวจะวินโตจะสันตุติจกตัญญุตากริณธรรมสวานังเอตมังคณมุตตมัง บทสวด ขันติจะสุวัจจสตาสมานันจะทัสนังกาลินะธรรมสักขชาเอตมังคณมุตตมังตะโพจะพามจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานัสสัจจุริยันจะเอตมังคณมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยสานะกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตมังคณมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะ สัพพัทธามปาราชิตาสัพพัทธโสทิงทัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันเตบทสวดที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินชีวิตอังอิทะบาหุลังวาสักเกสุวยังรัตนังปณิตังนาโนสมังอัฏฐตถาคเตนะอิรันปีพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุพยังวิรกังอมตังปณิตังยะทัจคาสักขมุนีอมสมาหิตัวนเตนะธัมเมนะสมัตติกินจิอิรันปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ ยังพุทธเสียตัวปริวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตะกริยัญยมาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิชติอิรันปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติหนตุเยบุกละอัฏฐสตังปสัท ธาจตลิเอตานิยุคานิหนติเตทักขิเนยาสุขะตัสสะมิสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิรันปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติหนตุเยสุปยุตตามานัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสานะสัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะปัฏฐามุทานิพุติงพุชมนาอิรันปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติหนตุขีนางบุรณังนะวังนัถสัพพวังทิรัตตยะ จิตตายะปิเกภวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุหิชันทานิพันติทีลายะถา ตัมปทีโปอิทันปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติหนตุ บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเชโยยะจจังอิตลาปชาตถาทันตัสสะโพธัสสะนิจังสัญญาตาลิโนเนวาเนวะเทโวนะคันทโพนะมโรสังพามุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถาลุปัสสะสันตุโน บทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมีตังเตนะภควา ตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะอาสาตุมิเหมะอนุส สวเนนะมามะเลมะปรยามาอิติ กิรยามาปิติกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยคะเหนะ มาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐิวิชานะคันติยามาทัพพรูปะ ตายา ตายะมาสมณโนโนคลุยะถาตุเมเหอัตนาวะชาเนยะถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัจจาอิเมธรรมาวิรูภริหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสามตันติอัตตุเมเหปะชะเหยะถายะถาตุมเหอนะอัตนาวะชาเนยะถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสทาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปัชชะวิเหรยะถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอเปนจิ อุปเนยสูตรอุปนิติชีวิตมะปะมายุงชลูปนิจสานสันติกานาเอจังพยังมรเนเปกมโนปุญญานิกยิรถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังชลูปนิจสานสันติกานาเอจังพยังมรเนเปกมโนโลกมิสังปะชังเหสัง สันติเปขูยะโยทะกายเยนะสัญญโมวาจา ยะอุทะจิตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุนติยังชีวิมโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรกติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเว นะสุขติงคัจฉติธรรมจาริสัพเพสังขาราอนัสติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐ ทิมพินทติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐทิมพินทุกขติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตายถาปัญญาปัสสติอัฏฐทิมพินทติทุเขเอสมโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปนกภานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตาชายะเมเทวีตังคัมเหยะอปนกังพาหุงเวสานังยันติปะภักตานิวินานิจาอารามุลุขจ จิตยานิมนุสสาพย พยตชิตาเนตังโคสานังเขมังเนตังสมนุตตมังเนตังสนมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุนทันจะธัมมังจะสังฆัญจะสนังคตัวจตลิอริยสัจจานิสัมมา ปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทางทุกขสะอจกติกมังอริย อริยันจะอัถังคิอัถังคิกังทุกโขปัสสมะคามินังเอตังโคสนานังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสนมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดพระเคกรัตคาถาอติตังนาวะคาเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาตีตังปหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังมิทามะนุโลเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ขลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นมีแต่เดิมนั้นเนืองให้ปลุกปวงเถิดอเชวกิจ มาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงความพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังฆะเรนเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มี เสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมันติปิง อโหรตะมาจันทิตังตังเวพระเทกรัตตุติสัน ตัวอจิกเตมุนิติเพราะ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่แปดบทสวด พิณหปัจจคเวคณปาฐะชราตโมหิชรังอนัตติตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิโมหิพยาธิอนัตติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะโมหิมรณังอนัตติตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิปิเยหิมานาเปหิมานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสกุมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสมิกัญญาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโทภวิสมิเราทำงานใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้อง เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมิหิอภินทางปัจจกเวขิตัมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหสัมปตังมุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังทาทันตุสัทยาสีรังรักตุสัพพทาภรณาพิรตาโหตุข้าจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธปรปตาปเจนะ กานันตยังพลังอรหันตนันตเทชนะรักขังพรมิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนมเสยาเทวตาสันติวิหารวัจนีทุเปกะเลปุติกะเลเตหิงเตหิงตาธัมมตาเนนะภวันตุปุชิตาสุทิงกะเลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจปิกโวสารมิกาธานปฏิอุปสกากามาจเทสานิคามาจอิสราสัมปันนภูตาสุขิตาภวันตุเตจราพุชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสสุจตาอัตโบปปติกานิยเนกันธรรมวารันปฏิจเตสัมเพปิทุกขสะกะเลนตุสังขยังทาจุจิรังสตังธโมธรรมตลาจปุคลาสัมโพหนตุสมโกวะอัฏฐยะจะหิตยะจะอัมเหระกตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยวะเปเวทิเจ บทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนมเสบุญญสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจปิกิโนโหนตุสัตตานันตปมาณกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังปตตปิทัทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวา คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอัญเยมัจจตเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเตปุมาจตุโกนิกาปัจเจกัตตุวกาลาสังสารันตาภวาภเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังโยเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เราได้ทราบให้การให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดว่าสัตว์เราได้ซ่อมไม่ ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะบุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะโบนตุเตสสาสิชตังสุภาเพราะเหตุที่อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงถึงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังนี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่ง พระกิ่งไพรีพินาศด้วยมณิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายคุณพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญผลนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากไร้สาระปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภาละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน